เจ้าปั๊มตัวนี้ถ้าเราไม่จ่ายไฟที่วาล์วตัวนี้นะ โฟมก็จะร่วงแล้วผมครับ เดี๋ยวเราจ่ายไฟครับผม จ่ายไฟเข้าไปเลย ตอนนี้เราจ่ายไฟแล้วผมครับ
ครับตัวนี้ก็
โฟก็จะมาครับผมครับ อันนี้ทางเจ้าหน้าที่เราจะตั้งเอาไว้มาสักหกสิบ นี่ก็จะประมาณหกสิบแล้ว ตั้งเพิ่มได้นะก็ไปตั้งที่ตัวปั๊มเอา
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวตั้งเพิ่มอยู่ที่ลูกค้าใช้งานนะครับถอยออกก็จะเยอะนะครับเอาเข้าก็จะน้อยนะครับอยู่ที่ความเร็ว
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูใช้แรงดันกันครับ
เดี๋ยวเราเทแรงดันนะครับผม สองร้อยบาร์เหลือๆเลย โอเคอัตราไหลมาแล้วผมครับ อันนี้ก็ใช้ได้เลยครับผมอุณหภูมิเย็นไม่ร้อนด้วย ก็อย่าลืมที่คุมไฟตัวนี้แล้วก็ตั้งที่ตัวนี้
และอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ติดตามด้วยนะครับ